ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี และเรื่องไหนให้เธอในใจไม่มี แค่มี
สวัสดีค่ะ ทักทายเพื่อนๆนะคะ ชาวด้อมทีมรักหมีแอฟทักษอรแล้วก็ ด้อมส้ม ด้อมส้ม เพราะว่าแอดเป็นด้อมส้มนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่คิดถึงน้องต่อธนภพนะคะ ทุกคน แล้วก็น้องตี๋ด้วย แล้วก็อาจจะมี ด้อมน้องนนท์มาดูบ้างนะคะ ก็ขอทักทายทุกๆคนค่ะ เมื่อวานนี้ไม่ได้ทำคลิปแอดก็แอบคิดถึงเพื่อนๆนะ เพราะปกติทุกครั้งที่ทำคลิปเนี่ย ต่อให้ไม่มีอะไรอัปเดตก็อยากจะทำคลิป เพราะว่าแอดก็ชอบอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวนี้ติดคือติดมาก ติดอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆ ไม่ว่าคอมเมนต์นั้นมันจะแบบว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเวลาที่แอดทำคลิป แต่ก็ชอบอ่านนะคะทุกคน หัวเดียวกระเทียมลีบค่ะ รวมๆความคิดเห็นมาก็ ก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเนาะ ไม่ว่าจะเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย เอิ่ม วันนี้จะคุยอะไรกับเพื่อนๆเนาะ อ๋อ ทุกคน แอดไปอ่านคอมเมนต์บางคอมเมนต์เจอนะคะ ที่บางคอมเมนต์เขาก็ประมาณว่าแบบ ทำไม พวกเรา <laughs> ทำไมพวกเราเนี่ย ถึงแบบชอบเผือกเรื่องส่วนตัว ชอบไปเผือกดารากันจังเลย ทำไมไม่เอาเวลาไปทำมาหากิน ทำไมไม่เอาเวลาไป ช่วยกันพัฒนาประเทศอะไรแบบว่าอย่างเงี้ย แอดอ่านแล้วก็แบบ ก็อยากจะยกประเด็นนี้นะคะ คือแอดเป็นคนที่ โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะมองโลกในแง่บวก คำ คำว่ามองโลกในแง่บวกก็คือแอดเป็นคนที่มองโลกในความเป็นจริงมากๆนะคะ ก็คืออะไรที่มันเป็นจริงอ่ะ จะไม่พยายามหลอกตัวเองอ่ะ ก็คือเป็นคนที่มองโลกในความเป็นจริง แล้วก็ยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้น แอดมองว่าที่ทุกวันนี้นะ ทุกคน ทุกคนนะคะ หาความสุขจากการแบบเป็นติ่งดารา เป็นอะไรบ้าง มันก็มีหลายแบบเนาะ ทุกวันนี้โลกมันแบบเครียดมาก ทุกคนเห็นข่าวไหม แบบข่าวแบบสงครามข่าวอะไรเงี้ย สิ่งที่ฮีลใจ สิ่งที่เยียวยาจิตใจก็คือการได้ดูอะไรสนุกสนุกมีความสุข แต่เผอิญว่าตอนนี้เวลาดูข่าวดาราบางครั้งมันก็ไม่ได้สร้างความสุขให้เรา เพราะว่าพอเราเอาตัวเข้าไปเป็นติ่งแล้ว มันก็อย่างที่เห็นนะ มันจะมีดราม่า มีคนไม่เห็นด้วย มาคอมเมนต์ว่ากันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็ทำให้เครียดได้ สำหรับคอมเมนต์ที่บอกว่าทำไมถึงเป็นติ่งดาราไร้สาระ ทำไมไม่ หาทำมาหากินดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยแอดมองแบบนี้นะทุกคน โดยส่วนตัวเนี่ยอันนี้สามีแอดเป็นคนสอนมานะ ตอนที่เราคบกันใหม่ๆอ่ะเขาจะสอนว่ามนุษย์เราอ่ะมีมีจริงๆเขาบอกแอดประมาณห้าอย่าง แต่แอดขอยกเขาบอกว่า พยายามทำให้ชีวิตสามอย่างเนี้ย balance และดี แล้วสิ่งดีๆมันจะเข้ามาหนึ่งนะคะ สามีแอดบอกว่า คนที่มีความสุข อันดับแรกเลยหนึ่งคนที่ไม่มีปัญหา financial เวลาที่เราไม่มีปัญหา financial เนี่ย ความสุขอื่นๆมันจะตามมา ก็คือไม่ว่าคุณจะหาเงินได้เยอะ มีเงินเยอะเป็นมหาเศรษฐีหรือหาเช้ากินค่ำก็ช่าง ถ้าวันใดที่คุณมีรายได้ cover รายจ่ายในแต่ละวันในแต่ละเดือน ทุกครั้งที่คุณมีรายจ่ายอ่ะ คุณสามารถมีเงินที่จะจ่ายมันออกไปได้อ่ะ นั่นคือคุณไม่มีปัญหา financial ชีวิตคุณจะมีความสุข สอง ชีวิตครอบครัวของคุณมีความสุข ครอบครัวครอบคลุมทุกอย่างนะคะ พ่อแม่พี่น้องเอ่อแฟนต่างๆ นานาว่ากันไป ถ้าคุณไม่มีปัญหาชีวิตครอบครัวไม่ว่าจะทางใด คุณก็จะกลายเป็นคนมีความสุข สาม สุขภาพ ถ้าคุณเป็นคนที่มีสุขภาพดีไม่เจ็บป่วย ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้ชีวิตคุณมีความสุข แล้วถ้าสามเสาเนี้ยมัน balance กันอ่ะ คุณจะกลายเป็นคนที่มีความสุขมากๆ สามีเขาจะสอนนะ ทีนี้พอเรามีสามอย่างเนี้ยที่ balance แล้วอ่ะ คนเราจะเริ่มมองหาความสุขเล็กๆน้อยๆรอบตัว โดยการมีเวลาที่จะเป็นติ่งดารา มีเวลาที่จะเป็นติ่งการเมือง มีเวลาที่จะเสพนั่นเสพนี่ เหมือนที่แอดเป็นอ่ะ แอดยอมรับว่าความโชคดีของแอดคือ แอดมีสามอย่างนี้ที่ balance กันมาก financial ครอบครัว แล้วก็สุขภาพของแอดอยู่ใน rate ที่ดีที่ที่มีความสุขอะทุกคนมันก็เลยทำให้แอดน่ะสามารถที่จะมีความสุขกับการเป็นติ่งดาราได้อย่างที่ทุกคนเห็น และก็อยากจะแชร์ความสุขของแอดน่ะมาให้เพื่อนๆ การที่แอดเป็นติ่งคุณแอฟทักษอรน่ะมันก็เริ่มต้นจากสมัยนู้นแหละทุกคนตั้งแต่เราดูวนิดา ดูอ่ารอยไหมดูโสระยาตอนที่หมายไม่แอฟเล่นเป็นโสระยาเราก็ชอบไงเราชอบเราชอบผู้หญิงทรงเนี้ยเราชอบดาราทรงเนี้ยเราก็เป็น เอฟ ซี เขาแล้วก็ดูเขามาตลอด แต่ว่าแอดจะเป็น เอฟ ซี ที่ลักษณะคือมองโลกในความเป็นจริงอ่ะแอดไม่ใช่ เอฟ ซี ที่ประมาณว่าแบบถ้าดาราฉันคบกับคนนี้ไม่คบกับคนนี้ฉันจะเลิกติดตามนะฉันจะไม่นั่นแอดจะไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นน่ะแต่แอดจะชอบดูคนที่เราชอบดูเขาเติบโต แล้วเวลาเขาทำอะไรอ่ะเราก็อยาก support ต่อให้เราไม่เห็นด้วยเราก็ support นะ แล้วเราก็จะคอยดูว่า ถ้าเขามีความสุขเราก็ดีใจด้วย ถ้าเขาไม่มีความสุขเราก็ก็จะรู้สึกประมาณว่าแบบเออเขาคงจะเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดเขาแหละแล้วก็ support กันไปไอ้ที่เป็นลักษณะแบบนี้ทุกคนเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าช่วงนี้ข่าวมันมีแอฟทักษอรที่มันมีดราม่าหนักๆเข้ามาเนี่ย แอดก็ take action take action สไตล์ของแอดน่ะคือก็ฉันเป็นด้อมบ้านเดี่ยวแอฟทักษอรนะ ฉันไม่ได้เป็นด้อมบ้านคู่ใครนะ เพราะฉะนั้นแอฟจะคบใครไม่คบใคร จะเลิกกับใครไม่เลิกกับใคร จะเลือกใครไม่เลือกใคร สุดแล้วแต่เธอเลย ส่วนแอดจะเห็นด้วยหรือเปล่าก็ก็แอดก็ take action คือถ้าฉันเห็นด้วยฉันก็แบบเชียร์เต็มที่ถ้าฉันไม่เห็นด้วยก็เฉยๆก็แค่นั้นน่ะทุกคน โอเค นี่พูดมาตั้งหกนาทีแล้วมาเมาส์กันดีกว่าว่ามันมีแอฟทักษอรเหมือนจะเทคิวนะคะ ให้กับกองพี่สันนะ คือปกติมันมีแอฟทักษอรเนี่ยจะลงคิวละครคดีรักร้างไว้ที่วันพฤหัสกับวันศุกร์ แต่ว่าเห็นทีมงานพี่สันนะคะ ยังลงอยู่เลยว่าวันนี้ยังถ่ายอยู่ แอดก็เลยไม่แน่ใจว่าหมามีแอฟทักษอรอาจจะเทคิว extra ให้กับพี่สันเพื่อชดเชยช่วงงานคุณตาหรือเปล่าที่หมามีแอฟทักษอรต้อง cancel คิวละครไปนะคะ คดีรักร้างคิวที่ถ่ายทำที่ผ่านมานะคะก็คือคิวที่ สิบสี่ สิบห้า ต้องบอกว่าพี่สันก็แซวไว้ว่าคิวคดีรักร้างคิวที่ สิบสี่ วันเด็กนะคะ พาเด็กใกล้เปิดเทอม เอ้ยใกล้ใกล้เปิดเทอมมาดูเด็กๆทำการแสดง มีตั้งแต่เด็ก สิบสอง วัน ยันเด็ก สิบ ขวบ <laughs> ในรูปมีเด็กที่ไม่ได้มาทำการแสดงคือ เด็กชายมาให้กำลังใจพ่อสันและเด็กหญิงอีกคนมาให้กำลังใจแม่แอฟ มีแอฟทักษอรก็บอกว่าไว้เรารวมแก๊งเด็กกันอีกนะคะ พี่สันก็แซวกลับนะคะว่าลงคิวตรงไหนดีครับจองเลย แอดชอบจริงๆแอดส่วนตัวแอดนะแอดชอบเวลาที่เหมือนมีแอฟทักษอรนะคะเข้าคิวอยู่ในกองของพี่สันนะดูแบบนี้แบบไม่รู้สิมันดูแบบดูสนุกสนุกดูแบบเป็นกันเองอ่ะดูฮาฮาอะไรอย่างเงี้ยนี่นะคะหนูปีใหม่ก็ไปให้กำลังใจหมอมีแอฟทักษอรแล้วก็นี่มีน้องมะลิด้วยนะคะทุกคนมะลิเข้ามะลิเอ่อออกคิวที่สิบสี่มะลิรับบทเป็นมะลิรับบทเป็นลูกสาวของทนายหนุ่มนะคะ เป็นลูกสาวของน้องตรีที่รับบทเป็นทนาย ส่วนคิวที่สิบห้าพี่สันบอกว่าวันของคนในเครื่องแบบ ก็คือเป็นคิวที่บัวบงกชนะคะ บุกไปหาสามีที่รับบทโดยพี่ชาคริตนะคะ ที่วสันต์บุรี <laughs> เพราะว่าเพราะว่าเขาเรียกอะไรอำเภอที่ที่คุณชาคริสนะคะ ที่ปรเมศทำงานอยู่ใช้ชื่อว่าวสันต์บุรีนะคะ บัวบงกชก็บุกไปถึงที่ทำงานเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นคิวนี้นี่รับรองปะฉะกันสนุกสนานแน่ๆนะคะ คดีรักร้างเป็นนะคะ เป็นละครแนว courtroom นะคะ เป็นละครแนว courtroom เป็นละครเกี่ยวกับครอบครัวที่มีปัญหา มีมือที่สาม แล้วก็ ขึ้นศาลนะคะ ฟ้องร้องหย่าร้าง แย่งลูกกันก็ว่ากันไปนะคะ ทุกคนก็ให้กำลังใจแบบแอฟทักษอรนะคะ เพราะว่าที่แอดถามว่าแบบเอ๊ยยังถ่ายอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเห็นพี่สันก็เพิ่งจะลงแบบลงโพสต์ แล้วก็ทีมงานของพี่สันอีกคนก็เพิ่งจะลง ไอ จี Story นะคะ ยังอยู่ที่วสันต์บุรีอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย เลยคิดว่า เอ๊ะ หรือว่าหม่ามี้แอฟทักษอรเทคิวให้พี่สันเพิ่ม ในวันนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้บัวบงกชนะคะ แล้วยังไงดีทุกคนคุยกันเรื่องอะไร คุยกันเรื่องอะไร โอ้โห คิวที่สิบสี่เนี่ย บัวบงกชนี่ต้องเข้าโรงพยาบาลเลยนะ <laughs> แอดเหมือนจะไม่มีอะไรจะมาแชร์กับเพื่อนๆนะคะ ก็แค่อยากจะทำคลิปคุยกันเนาะ พ่อส้ม เออ พ่อส้มเดินทางไปที่อเมริกาแล้วนะคะ ก็มีแบบว่า เอฟ ซี พ่อส้มเนี่ย เอฟ ซี พ่อส้มเขาก็ลงคลิปใน TikTok แล้วนะคะ แอดขออนุญาตหยิบจับมาแชร์เพื่อนๆในนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครที่เล่น ไอ จี ก็น่าจะเห็นนะคะ สามารถเข้าไปเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี คุณ ทิมพิธาได้ที่พิธาแฟนคลับ นะคะ พิธาแล้วก็ขีดแฟนคลับก็เป็นแบบ ก็เป็นแบบ ไอ จี ที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของคุณทิมนะคะ แอดก็ตามอยู่ เอ่อ ซึ่งเขาบอกว่า คุณทิมเนี่ยเดินทางไป โทษนะคะ จมูกไปสหรัฐอเมริกานะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ เพราะว่า ติดหนึ่งในร้อยของของคนที่เขาเรียกอะไรมีแบบ ผู้ทรงอิทธิพลน่ะ เออเนาะ ต้องบอกว่าแอดไม่ไม่ไม่เก่งทางการแบบมานั่งคุยกันเรื่อง เอ่อ วิชาการวิชาการหรือการเมืองนะคะ คือวิจารณ์การเมืองอะไรเงี้ยไม่เก่ง คือนั่งวิจารณ์กับเพื่อนๆน่ะ วิจารณ์ได้แต่ออกคลิปแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าจะถนัดสายดารามากกว่านะคะ ทุกคน แต่ว่า เขาก็เซลล์กันนะว่าเนี่ย มันมีคิวของของคุณพิธานะคะว่าวันไหนจะทำอะไร อย่างเขาบอกว่าในช่วงเย็นของวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ตุลาเนี่ย ตามเวลาท้องถิ่นที่อเมริกานะคะ จะต้องเข้าไปร่วมงานกาล่าดินเนอร์จากนิตยสารไทม์นะคะ เพราะว่า เอ่อ เป็นหนึ่งในไทม์ ร้อยผู้นำ เป็นผู้นำสร้างการเปลี่ยนแปลง เป็นผู้ทรงอิทธิพลแห่งแห่งอนาคตนะคะ ติดหนึ่งในร้อยคนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นวันพุธที่ ยี่สิบห้า เวลาตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสองนะคะ ก็จะเดินทางไปเคารพสักการะไหว้พระและพบปะ พบปะพูดคุยกับคนไทยที่วัดพุทธไทยถาวรวนารามเมืองนิวยอร์กนะคะ ทุกคน แล้วก็พอวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมเนี่ย ตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไปนะคะ คุณทิมก็จะเดินทางไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะคะ เพื่อ บรรยายในหัวข้อนี้แหละ moving forward Thailand blah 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 นะคะ ทุกคนภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง ทีนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยสิ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็คือวันเกิดของคุณแอฟทักษอรนะคะ คุณทิมพิธาไม่มีคิวจ้าว่าง กระโดดไปอีกทีก็คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด นะคะ พ่อก็จะร่วมวงพูดคุยเป็นกันเองกัน ในฐานะศิษย์เก่า เอ่อ อะไรสักอย่างนี่แหละทุกคนนะ ขออนุญาตไม่อ่าน <laughs> ก็ประมาณนี้ คนเขาก็เพ่งเล็งไปที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ทำไมเทคคิวว่างล่ะคะพ่อส้ม <laughs> พ่อเทคคิวว่างไว้อวยพรวันเกิดคุณแอฟทักษอรหรือเปล่า อันนี้ก็หยอกตามสไตล์แอดนะคะทุกคน หลายคนก็น่าจะเห็นดราม่าอีกแล้วใช่ไหมคะว่า ตอนนี้ เอ่อ พี่เปิ้ลก็เจอดราม่านิดๆหน่อยๆนะคะ ใน TikTok เนี่ย คอมเมนต์ก็ค่อนข้างจะแรง บางคอมเมนต์ก็เนาะ บอกว่าเหมือนมีแอฟทักษอรจะต้องแบบ อืม เห็นที่จะต้องเปลี่ยนผู้จัดการละ ผู้จัดการแบบเนี้ยต้องเปลี่ยนละ <laughs> พี่เปิ้ลกับคุณแอฟทักษอรเขาดูแลกันมานานมากแล้ว ถ้าเราจะเอาใครสักคนเข้ามาอยู่ในชีวิตแล้วจะต้องผลักคนที่เคยอยู่ด้วยกันนานๆทิ้งออกไป เริ่มต้นแบบนี้มันก็ไม่ใช่แล้วล่ะทุกคน การที่เราจะเอาใครสักคนเข้ามาอยู่ในชีวิต มันจะต้องไม่แทรกหรือไม่ไม่ผลักใครออกไปจากชีวิตนะคะ มันจะต้องรวมกันแบบกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวมันถึงจะถูกนะคะ แอดว่าเดี๋ยวยังไง ช่วงนี้เหมือนมีแอฟทักษอรก็คงจะแบบ นะ take แบบ relax relax เนาะ จริงๆเหมือนมีแอฟทักษอรกับนนกุลเขาไม่ได้มีอะไรกันนะคะ เนี่ยนนเขาก็เพิ่งจะโพสต์ลงใน ไอ จี เหมือนมีแอฟทักษอรก็ไปกดไลค์ให้ แอดว่าคนที่ตีกันน่ะแฟนคลับ เอฟ ซี ต่างหาก <laughs> บางช่างยุ จะยุให้คุณแอฟทักษอรเปลี่ยนผู้จัดการคนใหม่ เพราะว่าไปลงรูป น้องพี่พิมพ์ น้องปีใหม่ คุณแอฟคุณทิมใน ไอ จี แค่นี้เป็นไปไม่ได้หรอกทุกคน เพราะว่าถ้าจะให้ ถ้าจะให้เปลี่ยนนี่ก็ไปยุให้แอฟทักษอรเปลี่ยนเพื่อน คือต้องบอกว่าคนสนิทหมามีแอฟทักษอรเพื่อนๆของหมามีแอฟทักษอรเนี่ย follow คุณทิมเยอะมากนะคะ ทุกคนแอดว่าหลายคนเขาชื่นชมคุณทิมในฐานะ นักการเมืองรุ่นใหม่ที่กล้านะคะ กล้าที่จะชักชวนคนไทยรุ่นใหม่ๆออกมาเปลี่ยนแปลงประเทศนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้น ถ้าจะแบบ ถ้าคนใกล้ตัวของหมอมีแอฟทักษอร support หรือว่าชอบคุณทิมเป็นการส่วนตัวแล้วคุณจะมาแบบ มากดดันให้แอฟทักษอรแบบเลิกคบหรือว่าเปลี่ยนผู้จัดการเพราะเขาชื่นชอบคุณทิมเป็นการส่วนตัว
เดี๋ยวค่อยคุยตอนหลังตอนนี้ตอนนี้กำลังทำงานอยู่
แอดว่ามันจะกลายเป็นด้อมคลั่งมากกว่านะ
เอ่
จริงๆนะ
อ
แอดรู้สึกว่าตอนเนี้ย
เดี๋ยวค่อยบอก
ตั้งแต่งานวัดธาตุทองมามันเริ่มมีด้อมที่เป็นด้อมคลั่งคือคลั่งให้คนนี้คู่กับคนนี้เท่านั้น
นะเดี๋ยวค่อยบอกมานา ครับ
ออกมาเยอะมากแอดเชื่อว่าด้อมเดี่ยวบ้านเดี่ยวของนนกุลน่ะน่ารักมาก
ผมว่าแล้วทำไมพี่นัทถึงโทรมาแบบเร่งด่วน
บ้านเดี่ยวของนนกุลเขาก็รักนนนะคะเขา support งานของนนมาตลอดไม่ว่านนจะมีงานกับใครเขาก็คอย support support แล้วตอนนี้แอดว่าบ้านด้อมคลั่งเนี่ย ด้อมคลั่งเนี่ยกำลังจะทำให้ภาพภาพพจน์ ของน้องนนเสียนะคะการที่มาแบบ คอมเมนต์หรือว่าแบบโอ้โหกดดันอะไรขนาดเนี้ยอ่ะทุกคนคนใกล้ตัวของหมอมีแอฟทักษอรที่แบบว่าชื่นชอบคุณนนท์นะเอ้ยไม่ใช่คุณนนท์ ชื่นชอบคุณทิมอ่ะเยอะแยะมากมายเลยอะยกตัวอย่างทุกคนป้าอุอะ ป้าอุเนี่ย พี่อุ พี่กิ่งพี่แก้วถ้าคนที่ตามแอฟทักษอรมาแล้วเป็น เอฟ ซี แอฟทักษอรแบบแอดจะรู้ว่า พี่อุคือใคร
เดี๋ยว
พี่กิ่งคือใครพี่แก้วคือใคร
เอฟ ซีไปไหนดี
เขาเป็นเพื่อนกันมายาวนานแค่ไหน
เอฟ ซี จะไปไหนดีผมก็ไปไม่ถูกแล้วตอนเนี้ย
อะย้อนกลับไปโพสต์นี้นะคะทุกคน ทุกคนจำได้ใช่ไหมโพสต์ที่เหมือนมีแอฟทักษอรเนี่ย
เอฟ ซีจะไปไหน
ลงรูปกับคุณทิมนะคะที่น้องพี่พิมพ์น้องปีใหม่ที่เขาไปดูคอนเสิร์ตนะคะด้วยกันอย่างเงี้ยรูปแรกที่เป็น official ออกมาแล้วคนเขาแบบเซลมากนะทุกคนขนาดพี่อุนะคะเพื่อนรักของหมามีแอฟทักษอรตั้งแต่ ยุค วาย ทู เค เนี่ย นะคะเขารักกันมากี่ปีสนิทกันมากๆเนี่ยทั้งพี่กิ่งพี่แก้วก็ยังเข้ามาแซวนะคะพี่อูเข้ามาแซวว่า มีเพื่อนเป็นดาราก็แล้วเป็นพิธีกรก็แล้วยังไม่เคยมีเพื่อนเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งเลยอ่ะ แฮชแท็ก รายการฝันที่เป็นจริงไปทางไหนคะแล้วก็ใส่ลูกส้ม นะคะ พี่กิ่งก็เข้ามาแซวทันทีเลยนะคะว่า ส้มมีวิตามินซีใจดวงนี้ยังไม่มีใคร พี่แก้วก็เข้ามาสมสมทบอีกรอบนะคะการเมืองเรื่องผลประโยชน์แต่ถ้าแม่ไม่อยากโสดได้เวลาเลือกคนเปิดคนโปรด เปิดตัวเลยค่ะแม่ ทุกคนนี่คือคอมเมนต์ของเพื่อนรักหมามีแอฟทักษอรทั้งนั้นเลย แล้วอย่างนี้ด้อมคลั่งอ่ะ ที่จะต้องให้แอฟทักษอรคู่กับนนท์เท่านั้นเนี่ย จะไม่ไปถล่มเหรอคะบอกว่าแอฟทักษอรต้องเปลี่ยนเพื่อนไหมเพราะฉะนั้นแอดว่านะคะด้อมคลั่งอ่ะใจเย็นๆเถอะทุกคน เรื่องของหัวใจปล่อยให้แอฟทักษอรเขาเลือกเถอะแล้วก็คนรอบตัวของมัมมี่แอฟทักษอรเขาก็มีสิทธิ์ที่จะชื่นชอบใครก็ได้ มีสิทธิ์ที่จะเชียร์มัมมี่แอฟทักษอรกับคนที่เขา ชื่นชม ชื่นชอบได้หมด ไม่ใช่แค่พวกเราคนเท่านั้นนะคะ คนรอบตัวเขาก็มีสิทธิ์ พี่เปิ้ลก็มีสิทธิ์นะคะ เพื่อนๆมัมมี่แอฟทักษอรมีสิทธิ์หมดเลย ที่จะเชียร์ใครก็ได้แต่สุดท้ายแล้ว คนที่เลือกหารักด้วยใจเธอ ก็คือแอฟทักษอรนะคะ เพราะฉะนั้น จบดราม่าทันทีสักทีนะแอดว่าเนี่ยด้อมคลั่งนะคะ บ้านเดี่ยว บ้านบ้านเดี่ยวนนเองก็ คงจะแบบคุยกันในบ้านแล้วแหละว่าแบบ ตอนนี้มันมีด้อมคลั่งอ่ะ อาจจะควบคุมคอมเมนต์ด้อมคลั่งไม่ได้นะแอดใช้คำว่าด้อมคลั่งนะด้อมคลั่งรัก คลั่งว่าแอฟจะต้องคู่กับนนคลั่งว่าแอฟจะต้องคู่กับทิม ด้อมคลั่งตอนนี้ตีกันตายมากค่ะทุกคน แต่อย่างที่แอดบอกแหละว่า คุณไม่มีสิทธิ์ไปกดดันแอฟทักษอรให้เปลี่ยนผู้จัดการคุณไม่มีสิทธิ์กดดันคนรอบข้างแอฟทักษอรให้มาชื่นชอบคนที่คุณชอบทุกคนมีสิทธิ์ชอบใครก็ได้นะคะ ฝากไว้ให้คิด <laughs> สำหรับด้อมคลั่งนะ ถ้ามาคอมเมนต์ในช่องแอด แบบคลั่งคลั่งแอดบล็อกนะบอกไว้ก่อน แอดเป็นด้อมเดี่ยวมามีแอฟทักษอรถ้าจะเรียกว่าบ้านคู่ บ้านคู่แอฟต่อเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่บ้านด้อมบ้านอื่น ส่วนคุณทิม ยังพูดร้อยครั้งพันครั้งดิฉันชอบคุณทิมเป็นการส่วนตัวไม่ว่าคุณทิมจะคบกับคุณแอฟทักษอรหรือใครดิฉันชอบในวิสัยทัศน์ดิฉันชอบ มันสมองของเขาค่ะไม่ได้ชอบที่หน้าตาของเขานะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า
ครับ